นี่นวดตอกเส้นสีไพรโดยท่านพระอาจารย์มหาสีไพร
มาเล่นน้ำกันเองละ ลดกันเองละลดกันเองละ
ดูแลสร้างสรรค์สู่การตอกเส้น
ตัวสาวไม่เปียกเหรอ
เรื่องราวที่ไม่เหมือนใครโดยหมอตอกเส้นทุกคน
โอ้ยน้ำร้อนมากเลย
ประสบการณ์มีความรู้ได้รับ
น้ำร้อนมาก ปีใหม่ปีใหม่
จากสู่ การตอกเส้น
มาลดกันเองแล้วมาลดกันเองแล้ว
มารับบริการกันได้
ได้น้ำแล้วไง
เออ
เลย
เออมาลดกันเองแล้ว
ได้
เขายิ้มอยู่แล้วแจ๊เขายิ้มได้ไง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคนวันนี้เรามาส่งน้ำพระกันค่ะนี่ค่ะสวยสวย นี่ค่ะ
วันนี้พี่ฟูพาทุกคนมาส่งน้ำพระกันนะคะ วันนี้พามาที่วัดหลวงพ่อทวดค่ะที่ จังหวัดอยุธยานะคะ ทุกคนก็จะมี ทุกปีค่ะส่งน้ำพระค่ะ รู้สึกจะรู้สึกจะถึงวันที่สิบห้านะคะ ทุกคน ถ้ามีโอกาสหรืออยู่ใกล้ๆไม่ได้กลับต่างจังหวัดก็ แวะไปส่งน้ำพระได้นะคะ ทุกคนที่
อย่าใส่หลายเด้อป้าอ้อย
จังหวัดนครอยุธยาค่ะ เดี๋ยวพี่ฟูจะเก็บบรรยากาศให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ
หมดก่อนนะยังไม่ถึงโน่นเลย
ทุกคน
เหลือเยอะนะป้าอ้อย เหลือเยอะนะ
ค่ะ
หยอดหยอดเอา
ไม่ใช่เราคนเดียวหรอก ไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะบรรยากาศส่งน้ำพระนะคะทุกคน สงกรานต์ค่ะ พี่โบไปเร็วจัง
โอ้หลวงปู่โตบ้านอ้อยมีตรงนี้
เออ
นะคะทั้งบ้านเกิดแล้วก็ในที่ผ่านมาของเราค่ะพระอาจารย์ท่านนะคะไปสอนเกือบทุกมณฑลแล้วฉะนั้นศาสตร์ตอกเส้นสีไทยภูมิปัญญาไทยตอนนี้ไปไกลระดับโลกนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นเส้นทางที่ช่วยในเรื่องสุขภาพได้ปวดเมื่อยตึงเสียวนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ปวดสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นประสาทที่เป็นเยอะนะคะ top five อันดับหนึ่งนะคะ เป็นทางเลือกและทางรอด ถ้าท่านต้องการที่จะรอดนะคะ เราสามารถที่จะช่วยท่านให้รอดได้ถ้าท่านเลือกนะคะ แต่ถ้าท่านไม่เลือกนะคะ
ก็เห็น
เราก็ไม่สามารถที่จะช่วยท่านนะคะ ให้รอดจากอาการดวงตาเรื่องไทย เราไม่มี
เส้นด้วยศาสตร์การนวดแผนนี่นวดตอกเส้นสีไพร่โดยท่านพระอาจารย์มหาสีไพร
มาเล่นน้ำกันเองละ ลดกันเองละลดกันเองละ
ดูแลสร้าง สู่การตอกเส้น
ตัวสาวไม่เปียกเหรอ
ด้วยศาสตร์ที่ไม่มีไพร่โดยหลวงพ่อเส้นทุกคน
โอ้ยน้ำร้อนมากเลย
สะอาด
น้ำร้อนมาก
ความรู้
ปีใหม่ปีใหม่เดี๋ยว
จาก
มาลดกันเองแล้วมาลดกันเองแล้ว
ได้น้ำแล้วไง
เออ เออ มาลดกันเองแล้ว เออ ป้าป้าแต่เอาไส้ให้เด็กน้อยเนี่ย อืมใส่เลย <laughs> เขายิ้มอยู่แล้วแจ๊เขายิ้มได้ไง